สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคนนะคะ พี่ยุ้ย ดร Araya Sarikaphuti ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top หัวข้อของเราวันนี้นะคะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
ชื่อว่า เรสเวอราทรอล จากเปลือกองุ่นกับการบำบัดโรค เราได้ได้เคยเล่านะคะให้คุณผู้ชมฟังมาในเรื่องของสารสกัดจากเปลือกองุ่น และสารสกัดจากเมล็ดองุ่นมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ หลายตอนแล้วนะคะ คือเปลือกองุ่น เปลือกองุ่นที่มีสารออกฤทธิ์ที่มีชื่อว่า เรสเวอราทรอล สารตัวนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นสารที่สามารถย้อนวัยได้ สามารถย้อนวัยได้อย่างแท้จริงด้วยนะคะ ไม่เพียงแต่ เรสเวอราทรอล จะทำประโยชน์กับร่างกายอื่นๆ ยังถูกจดขึ้นทะเบียนเป็นยา เพื่อการย้อนวัยไปแล้วเลย เรียกว่ามันจริงจังมากสำหรับเรื่องการย้อนวัยค่ะ คุณยุ้ยคะ คนฝรั่งเศสที่เขาดื่มไวน์กันเนี่ย เขาดื่มมาเป็นประจำ แล้วก็ก่อนมื้ออาหารเนี่ยแสดงว่าเขาได้รับทั้งสารจากเมล็ดองุ่นและ เรสเวอราทรอล จากเปลือกองุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ยุ้ยว่าใช่นะ แต่ยุ้ยขอตอบด้วยสถิสถิติโลก
สถิติโลกโอ้สุดยอดเลยค่ะ
อืม
ชัดเจน คือ
ผู้ที่มีอายุยืนที่สุดในโลกค่ะ แล้วลงอยู่ใน Guinness Book มีบันทึกไว้ก็คือมิสซิสชองเคลมอง
อ๋อ พอเป็นผู้หญิงเขาก็จะ
ค่ะชองเคลมอง
ค่ะ พอเป็นผู้หญิงเขาก็จะเชิญ
ค่ะ อ่ะนั่นน่ะยากมากยุ้ยเรียกชองนะ
ยองแคมอง ค่ะ
ชองเคลมองค่ะ เป็นคนฝรั่งเศส
ภาษาฝรั่งเศสนะคะ
เสียชีวิตตอนอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ วันค่ะ
ร้อยยี่สิบสอง ปี
กับอีก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ วัน
โอ้
เป็นคนที่เสียชีวิตแบบแข็งแรง เอ่อ สาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยไม่ ไม่ทราบสาเหตุ ก็หลับไปเฉยๆเนาะ ดื่มไวน์แดงวันละสองแก้วค่ะ
อืม
สมองดี ชอบร้องเพลงเต้นรำและดื่มไวน์ และเธอเป็นคน อันนี้ไม่ ไม่ได้สนับสนุนนะ เธอสูบบุหรี่ค่ะ แต่ว่าทุกอย่างที่เหลือดีหมด
อ๋อ ก็ถ้าเธอไม่สูบบุหรี่สงสัยเธอร้อยห้าสิบแน่เลย
เออ
นะคะ
เพราะว่ากลัวคุณ
ตายแล้ว
กลัวคุณผู้ชมไปค้นแล้วไปเจอประวัติ
ค่ะ
คือภาพที่เธอสูบอะมัน มันเยอะใน ในในเน็ตอะ
ค่ะ ก็ลองไปค้นดูนะคะร้อยยี่สิบสอง
อ่าใช่
ปีกับอีกกี่วันนะคะ
ค่ะ
กับ
ร้อยหกสิบสี่ วัน
ร้อยหกสิบสี่ วัน คุณผู้ชมคะ
ใช่
โดยที่เธอแบบยังร่าเริง เอ่อ เต้นรำ ก็คือ เอ้ย เราน่าจะมาศึกษากันนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันมีวิธีการโดยที่ไม่ต้องดื่มไวน์แดงอ่ะอันนี้เราเราก็จะเอามาบอกกล่าวกันนะคะ เพราะว่าไทยทำมีสูตรสารอาหารชื่อ Grape Seed Oil Plus Grape Skin Extract นะคะตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดเปลือกองุ่น
ค่ะ
ผสมสารสกัดเมล็ดองุ่น น้ำมันเมล็ดองุ่น แต่วันนี้คุณยุ้ยมีเรื่องราวงานวิจัยใหม่ๆ
ใช่
อะไรที่จะเกี่ยวกับ resveratrol มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังบ้างคะ
ค่ะ ก็อย่างที่เพื่อนบอกอะค่ะ ชื่อยาวมากอันนี้ ก็คือ Grape Seed Oil plus Grape Skin คือเราใส่สารเยอะมาก ใส่ตั้งแต่สารสกัดเปลือกองุ่น
สารสกัดเปลือกองุ่น
แล้วก็ใส่สารสกัดเมล็ดองุ่น
ค่ะน้ำมันเมล็ดองุ่น
แล้วก็ผสมอยู่ในน้ำมันเมล็ดองุ่น คือมันก็จะชื่อมันก็จะยืดยาวแบบนี้แหละ เราก็เรียกกันเล่นๆว่า
ค่ะ
Grape Skin อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ในสารสกัดเปลือกองุ่นมี เรสเวอราทรอลค่ะ งานวิจัยใหม่ๆ พบว่าการรับประทาน เรสเวอราทรอลอย่างสม่ำเสมอ สามารถป้องกันโรคต่างๆเหล่านี้ตามงานวิจัยคือมะเร็งเบาหวาน หลอดเลือดแดงแข็ง แล้วก็สมองเสื่อมแบบอัลไซเมอร์ มันเป็นกลไกของการคล้ายๆกับการจำกัดแคลอรี่และไปกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัยค่ะ จริงๆแล้วเรื่องราวหรือทฤษฎีของการจำกัดแคลอรี่แล้วทำให้อายุของสิ่งมีชีวิตเนี่ยยืดยาวออกไปอีกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามห้า คือเกือบ เก้าสิบ ปีที่แล้วค่ะ เขาบอกว่าการตัดแคลอรี่ที่เราสิ่งมีชีวิตได้รับในแต่ละวันเนี่ยจะทำให้เกิดการชะลอความชราของสิ่งมีชีวิตได้ แล้วก็ทำให้อายุขัยของสิ่งมีชีวิตเนี่ยยืดยาวขึ้น
ค่ะ พูดง่ายๆคือถ้าเราตัดแคลอรี่จากอาหารที่เรารับไปแต่ละวันนะคะ เราก็จะแก่ช้าลงนะคะคุณผู้ชมคะค่ะอายุก็จะยืนยาวขึ้นด้วยเรียกว่ากินน้อยตายยากกินมากตายเร็วใช่ไหมคะที่ดร
ใช่ อืมกินมากตายเร็ว
ที่ดรพูดให้ฟังอยู่เรื่อยๆว่ากินมากตายเร็ว
ใช่ ค่ะ
กินมากตายเร็วนะคะ
ค่ะ
กินก็เราก็เลยได้ตรงนี้มา
เหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้ไหม
นะนะกินน้อยตายยากกินมากตายเร็ว
<chuckles> กินน้อยๆ
ค่ะก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากินน้อยไม่เปลืองนะคะ สาวขึ้นด้วยนะคะ แก่ช้าด้วย ก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าคุณยุ้ยช่วยเล่าถึงประวัติที่มาหน่อยเถอะค่ะ
ช่วงแรกนักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองในสิ่งมีชีวิตที่โครงสร้างไม่ซับซ้อนก่อน ก็คือเริ่มที่ยีสต์ แล้วก็เริ่มไปต่อไปก็หนอนหนอนตัวกลม แล้วก็แมลงหวี่ค่ะ ตอนหลังก็เริ่มเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพัฒนาการซับซ้อน ก็คือหนูทดลองค่ะ ก็พบว่าได้ผลแบบเดียวกันเลย ก็คือการตัดแคลอรี่ที่เคยได้รับลงไป ทำให้อายุของหนูยืดยาวขึ้นค่ะ นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อคลิฟแมคเคเป็นคนค้นพบในปี หนึ่งเก้าสามห้า คือ แปดสิบเก้า ปีที่แล้ว
อืมแปดสิบเก้าปีค่ะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
ยังมีเรื่องอยากถามต่ออีกอะค่ะ
ค่ะ
คุณยุ้ยเคยบอกว่า ดรเดวิดซินแคลร์นะคะ เป็นเจ้าพ่อของเรื่องนี้เลย เรื่องราวมันเป็นยังไงคะคุณยุ้ยอยากให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ในปี สองพันสาม เนี่ย ดรเดวิดซินแคลร์ จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะ เขาไปค้นพบว่ามีสารตัวหนึ่งในพืชก็คือ เรสเวอราทรอล จากเปลือกองุ่น ตอนที่เขาหยดลงในยีสต์เนี่ย พอยีสต์ได้รับสารนี้ ก็จะไปกระตุ้นยีนที่ชื่อ sirtuin ทูค่ะ เป็นกลไกเดียวกับการอดอาหารทั้งๆที่ไม่ได้อด ปกติเนี่ยการที่ยีน sirtuin ทูในสิ่งมีชีวิตที่จะทำให้เกิดการหมุนเข็มนาฬิกากลับอ่ะ จะถูกกระตุ้นในกรณีที่ว่าสิ่งมีชีวิตต้องอดอาหารค่ะ แต่ยีสต์อันนั้นเนี่ยไม่ได้อดอาหารเลย แค่หยดเรสเวอราทรอลลงไป ยีสต์ก็คิดว่าอดอาหารนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเรากินเรสเวอราทรอลเข้าไปเนี่ย สมองเราก็จะเข้าใจว่าเราอดอาหาร ทำให้เกิดการกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัยคือเซอร์ตูอินค่ะ ทำให้ยืดอายุขัยของสิ่งมีชีวิต และทำให้เกิดการย้อนวัย ดรเดวิด ซินแคลร์เป็นคนพูดเรื่องนี้เนี่ย
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีสิคะคุณยุ้ยคือ
ค่ะ
หมายความว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องอดอาหาร ใช่ไหมคะ
ใช่
คือกิน resveratrol จากเปลือกองุ่นแทน แต่คุณยุ้ยเล่าให้ฟังถึงการทดลองในยีสต์นะคะคุณผู้ชมคะ พอมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย เอ่อเราก็กิน resveratrol เข้าไป มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย พอเรากินเรสเวอราทรอลเข้าไปเนี่ย เอ่อ มันจะไปกระตุ้นยีนกลุ่มหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนเซอร์ตูอินทูในยีสต์ค่ะ แต่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย เราจะเรียกยีนย้อนวัยกลุ่มนี้ว่าเซอร์ตูอินวัน ซึ่งปกติเหมือนกันค่ะ ยีนตัวนี้จะถูกกระตุ้นต่อเมื่อร่างกายอดอาหาร
อืมถามดรใหม่ดีกว่าค่ะ เมื่อ sirtuin วันถูกกระตุ้นจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ข้อแรกเลยค่ะ เกิดการย้อนวัยและชะลอความชรา
ว้าว
มันเกิดการ reverse
โอ้ย
หมุนเข็มนาฬิกากลับ
ข้อแรกก็กรี๊ดแล้วค่ะ <laughs> กรี๊ดแล้วนะคะเอ่อเพื่อไม่ต้องดื่มไวน์นะคะ ไทยทำเราเนี่ยมีสารอาหารที่มีทั้ง resveratrol จากเปลือกองุ่น แล้วก็สารสกัดเมล็ดองุ่นในน้ำมันเมล็ดองุ่นอย่างที่บอกนะคะ ภายใต้ชื่อ Grapeseed Oil Plus Grapeseed Skin Extract ตัวนี้
Grape Skin ใช่ เรียกมันสั้นๆว่า
นี่
Grape Skin ก็ได้ค่ะ
Grape Skin ค่ะ เรียก Grape Skin นะคะ
ฮ่าฮะ
ง่ายดีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราเอ่อผ่อนผันเรื่องการดื่มไวน์ไม่ต้องไปดื่มเยอะนะคะ นอกจากจะชะลอความชราแล้ว resveratrol จากเปลือกองุ่นยังให้ผลด้านไหนประโยชน์ด้านไหนกับร่างกายอีกบ้างคะดรคะ
ข้อสอง เรสเวอราทรอลปกป้องสมองและระบบประสาทจากความเสื่อมทั้งมวล เพราะว่ามันผ่านเยื่อหุ้มสมองและเยื่อหุ้มไขสันหลังได้ค่ะ เนื่องจากถ้าสมองเสื่อมร่างกายก็จะเสื่อมไปด้วย พอมันไปปกป้องสมองไม่ให้เสื่อมร่างกายก็จะไม่เสื่อม
โอ้โห ค่ะ คุณผู้ชมคะสองข้อนี่สุดๆไปแล้วนะคะ ชะลอความชราแล้วก็ป้องกันสมองเสื่อม โอ้สุดๆเลยนะคะ แต่ยังไม่ได้เท่านั้นนะคะ resveratrol ยังมีฤทธิ์ในด้านอื่นๆต่อเนื่องอีกนะคะ ทางเภสัชวิทยาตามที่มีงานวิจัยหลากหลาย เอามาพูดคุยกันเดี๋ยวเรามาพบกันในข้อ สาม สี่ ห้า กันต่อนะคะในช่วง
มีสิบเอ็ดข้อ
ค่ะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดกันโทรเข้ามาสอบถามได้ที่
อืม
ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในเบรกสองกับข้อสำคัญต่อๆไปค่ะ
Top Health Story Tip เรสเวอราทรอลจากเปลือกองุ่นมีงานวิจัยในการป้องกันและร่วมบำบัดโรคต่างๆเหล่านี้ ได้แก่ โรคมะเร็ง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเส้นเลือดในสมองแตก โรคเบาหวาน และโรคความจำเสื่อม อัลไซเมอร์